วัสดีครับนะครับวันนี้เรามาพบกันอีกครั้งนะครับกับ การเลือกนะครับการใช้งาน BLC นะครับหรือที่เรียกหรืออีกอันนึงคือเขาเรียกว่าอะไรนะ เรื่องที่2คือ Isolator ครับ ที่เป็นระบบ2ระบบนะครับมันมีระบบแรกก็คือเขาเรียกว่าไงดีนะ Solenoid Relay เรียกโคตรยากเลยนะครับแล้วก็อีกอันนึงคือ Isolator นะครับทำงานต่างกันนะครับเพราะงั้นคราวนี้ผมเลยจะมาไลฟ์ให้ชมเลยครับว่าแต่ละตัวเนี่ย มันจะทำงานยังไงแล้วเหมาะกับระบบแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตสักครู่เดียวนะครับ ครับ สวัสดียามเที่ยงนะครับพอดีว่าไลฟ์ช้านิดนึงครับจากกำหนดที่เราบอกไว้ในกลุ่ม InNER นะครับ มาพบกันนะครับ นะฮะโอเคนะครับผมเริ่มแรกก่อนนะครับว่าBLC ของ InNER เนี่ยครับมันคืออะไรก่อนนะเอาเรื่องแรกก่อนนะ BLC นะครับ คือนะครับย้ำนะคือ มันเป็นตัว booster นะครับเป็น line driver นะครับแล้วมันเป็น cross ในตัว นะครับอีกฟังก์ชันหนึ่งที่มันมีจริงๆคือการกลับเฟสแต่ผมไม่นิยมนะครับการกลับเฟสนะครับผมเลยเอาออกมาซะเพราะว่ารถจะแรงนะครับมันต้องแรงด้วยของมันเองจะต้องเสียงดีด้วยของมันเองไม่ใช่เอากลโกงโง่ๆแบบ ทำตัวเองกับเฟสให้ลำโพงตัวเองกลับเป็นขั้วอีกแบบนึงเพื่อให้ตัวเองมีเปล่งเสียงออกมาสู้เพื่อนเขาซึ่ง นักเลงตัวจริงไม่ทำครับมันจะเป็นไก่กานะครับที่ทำกันนะครับเพราะงั้นผมไม่เอา ชื่อเสียงแบรนด์นะครับ หรือของนะครับไปถมกับไอ้คำว่าแค่ตัวกลับเฟสเพราะงั้นผมเอาตัวกลับเฟสออกนะครับมันก็เลยจะเหลือแค่ BLC คือ Booster Line Driver นะครับแล้วก็เป็น Crossover นะครับ โอเคนะ ตัว Booster สัญญาณคืออะไรครับ ตัว Booster เนี่ยมันคือตัวที่สามารถ boost แรงดันนะครับพร้อมกับความถี่ไปพร้อมๆกันนะครับย้ำนะว่าแรงดันและความถี่ไปพร้อมๆกันเพราะบางตัวนะครับพอ boost ปุ๊บความถี่ดันหายนะครับเพราะตัวอุปกรณ์ด้านในมันเองอ่ะมันไม่ดีนะครับ ต่อมานะครับ cross มันเป็น cross ในตัวสามารถปรับได้นะครับมันจะเป็นอยู่ด้วยกัน4ปุ่มด้านในแต่ผมเน้นย้ำนะครับว่า ผมทำออกมาเราไม่ได้จงใจว่าจะให้มันปรับ cross นะครับถ้าสัญญาณต้นทางดีผมแนะนำว่าคุณจะต้องหา pre หรือใช้ DSP ที่มีคุณภาพสูงๆเนี่ย เข้ามาใช้งานนะครับไม่ใช่แก้ปัญหา pre cut ไม่ได้หรือ boost สัญญาณไม่ได้คุณจะมานั่งปรับแต่งที่ตัว cross หรือ BLC ตัวเนี้ยผมเลยเห็นว่านะไม่เหมาะนะครับถ้าจะปรับแต่งตัวนี้ตัวเดียวและโดยที่ไม่มี pre ผมแนะนำว่าใช้ pre ก่อนนะครับแล้วค่อยมาใช้ BLC นะครับ ต่อมานะครับ มันเป็น line driver ตรงๆนะครับ ผมทำออกมา 2 รุ่นคือเข้า 2 ออก 2 และ 3 ออก 3 นะครับ งานเกรดผมมีอยู่ 2 เกรดนะครับ เกรดที่ไม่ติด InNER นะครับ เกรดอะไรจะ drop กว่านะครับ จะถูกกว่าประมาณพันกว่าถึง 2,000 นะครับ ตอนนี้ นะฮะส่วนตัว InNER นะครับ ผมเขียนก่อนนะ ผมอ่านก่อนนะ เข้า 2 ออก 2 เนี่ย ของตัว InNER จะอยู่ 4,500 ครับ ถ้าเข้า 3 ออก 3 อยู่ 5,500 นะครับ ถ้าเป็นตัวทั่วไปจะถูกกว่าประมาณ1,100นะถึง1,500ต่อรุ่นนะครับ หน้าตาจะเหมือนกันแต่ไส้ในจะไม่เหมือนกันนะครับ งานตัวนี้เป็นงาน make to order นะครับ ขอสั่งอย่างน้อย 3 วันนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นงานแล้วส่งให้เลยนะครับ เรามาดูกันหน้าตากันว่ามันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมเอา ให้ดูนะครับ แป๊บหนึ่งนะ พอดีผมลงไว้ซ้ำนะครับ สักครู่เดียวครับ เดี๋ยวขอลบอันนี้ทิ้งไปก่อน เดี๋ยวงง BLC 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 อยู่ไหนวะ นะครับ ดูในนี้ก็ได้นะครับผม สวัสดีนะครับ โอเคนะครับ BLC หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ นะครับ นี่ครับ แล้วมันจะมีปุ่มนะครับ หมุนนะครับ อยู่ด้านนอกเอาไว้เร่ง สัญญาณนะครับ เห็นไหมเนี่ย1 2 3นี่คือเข้า3ออก3นะ in out in out นะครับ คุณจะเป็น sub mid high ก็ได้ครับ คุณจะเอา high ตรงนี้ sub นี้สับกันก็ได้ครับ เพราะมันตอบสนองเป็น full range อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ที่ผมบอกนะครับ มันเป็นการคัดสัญญาณนะครับ เพราะงั้นผม จริงๆไม่แนะนำให้ปรับเองนะครับ จริงๆตัว ของเขาเรียกว่าไงดีนะ กับเฟสจะอยู่ตรงนี้อีกชุดหนึ่งครับ แต่ผมเอาออกไปแล้วครับ เห็นไหมมันเลยเหลือแค่4ตัว เพราะงั้นผมจะไม่นิยมเอาไปตัวกับเฟสนะครับ มันไม่ใช่ทางเลือกนะครับ นี่ครับ นี่คือบอร์ดนะครับ นี่ครับ รถแข่งนะครับ ใช้อยู่3ตัวนะครับ ผมได้ทำการ test มานานมากแล้วครับ หลายหลายปีแล้ว นะครับ แต่แค่ว่าก็ไม่ได้แบบโพสต์ขายจริงจังนะครับ อย่างตัวนี้เข้า3ออก3นะครับ เข้าแยก นะครับ เห็นไหม เห็นบอร์ดไหมครับ นี่เราขึ้นงานของเราเองนะครับ แล้วก็ตัวนี้ นะหนึ่ง in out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  นะครับ มีชุดไฟเลี้ยงนะครับ โอเคนะ โอเค ต่อมานะครับ ต่อมานะ ข้อดีของมันคืออะไรครับ ยกตัวอย่างข้อแรกนะครับสำหรับระบบรถที่มี power หลายตัวเหมือนรถเมื่อกี้นะครับ รถคันเดียวมี power 9 ตัว ซึ่งเป็นรถแข่งที่แข่งเสียงดังฟังเพราะไม่ใช่จำนวนเยอะนะ เพราะว่าลำโพงpower หนึ่งตัวขับความถี่สัญญาณย่านหนึ่งย่านหนึ่งย่านหนึ่งแต่ละตัวทำย่านเดียวหมดนะครับ มันเลยทำให้ ถ้าเราใช้ pre ยิงสดหรือ เราใช้ pre คุมอะนะครับ มันลำบากในการจูนนะครับ อย่างตัวนั้นก็ใช้ pre ครับรถคันนั้นก็ใช้คันเนี้ยที่เอารุ่นให้ดูก็ใช้ pre เหมือนกันนะครับ แต่ เราใช้ cross นะครับ พูด cross ไม่ได้ครับ ใช้ DSP ครับ ตอนแรกผมใช้ cross แต่ cross คือจูนยากมากครับ จูนลำบากมากเพราะแอมมันเยอะ ต้องใช้ 2 ตัว 3 ตัวเนี่ยนะครับ เราก็เลยเปลี่ยนเป็น DSP นะครับ เป็นของแบรนด์นอกนะครับ แบรนด์นอกแท้ๆดีๆที่ตัวเฉียดแสนนะ ปัญหาที่มันเจอคืออะไรรู้ไหมครับ เราเปิดสัญญาณ full จาก power ทุกตัวนะครับ เปิดเข้าทั้งหมดนะ แต่นะครับ มันไป cut สัญญาณยากมากนะครับ มันก็เลยทำให้เราพอใช้ D เราใช้ DSP cut ปั้ง cut ได้แล้วครับง่ายครับ แต่ DSP กระแส drop ครับ มันจำเป็นจะต้องจ่าย Y เข้าหา power นั้นๆ อย่าลืมนะครับว่าช่องหนึ่งต้องจ่ายช่องหนึ่งช่องหนึ่งจะต้องจ่ายช่องหนึ่งซึ่งมัน power มัน7ตัวมันลำบาก นะครับ เราก็เลยใช้วิธีการคือออก BLC นะครับออกมานะครับในการ boost ต่อให้คุณสมมุติคุณเข้าหนึ่งคุณจะวายสายออก 3 เส้นก็ไม่เดือดร้อนครับ ตัวหนึ่งนะครับ ถ้าคุณทำความถี่ย่านเดียวกันทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตามภาพไปด้วยนะครับ อย่างนี้ครับ สมมุติว่าคุณ in มาแล้วคุณจะเอาวายเงี้ยสัก 3 ช่องไปหา power 3 ตัว สมมติอันนี้เอาแบบทั่วไปนะ แบบเข้าใจง่ายคือสมมติ sub คุณมี power ขับ sub 3 ตัว 15 นิ้ว 6 ดอกเนี่ย คุณก็ วายออกไปเลยครับ สัญญาณไม่ drop ไม่ร่วงนะครับ ตัวต่อมาเหมือนกันสมมุติว่า mid คุณทำย่าน mid คุณก็เอาออกไปอีก 3-4 ตัว แล้วแต่ครับสบายๆครับ ออกได้ครับ ย่าน high ก็ high ออกไปครับ ถ้ามีใครเล่น mid low ก็ mid low ออกไปนะครับ มันแยกออกไปเลยนะครับ เพราะงั้นทำงานได้แน่นอนคุณอยากจะปรับ drop สัญญาณย่านไหนนะครับ เรามีชุด volume ปรับ drop ให้นะครับ เรียบร้อยหมดแล้ว แต่การตั้งสัญญาณเบื้องต้นผมจะตั้งไปให้ก่อนนะครับ อย่าไปหมุนเล่นนะครับ ถ้าคนทำไม่เป็น ถ้าไม่มีเครื่องจับสัญญาณอย่าไปยุ่งกับมัน ยุ่งแค่ชุดหน้าพอครับ นะครับ โอเคนะ ครับ ต่อมานะครับ ต่อมานะ คือในเรื่องของ ทำไมเราบอกว่าทำไมต้องใช้กับ pre ตัวหนึ่งขับเยอะๆได้ไหมได้ครับ แต่อย่าลืมครับสัญญาณมัน drop นะครับ สัญญาณเอาได้แต่ก็ ความถี่ drop ก็เกิดปัญหานะครับ อีกเคสหนึ่งนะครับ ที่ผมเจอบ่อยๆเลยครับ คือแม่งจูนยาก สมัยก่อนผมต้องนับถืออาจารย์สมัยก่อนนะว่า จูนแอมทีเป็น10ตัว ใช้เวลาทีครึ่งปีปีหนึ่งในการจูนเพราะ drop ตัวนึงก็จะต้องมานั่งทำแต่ละตัวแต่ละตัว ตอนนี้โลกมันไกลขึ้นนะครับ เราใช้วิธีการคือแอมเปิด full นะครับ แล้วไป cut ด้วย DSP ของตัวของช่องต่างๆนะครับ ช่องนี้ cut ย่านนี้ช่องนี้ cut ย่านนี้ช่องนี้ cut ย่านนี้ทำความถี่ย่านนี้นี้นี้นะครับ แต่พอออกจาก DSP ปั้งเนี่ยครับ สัญญาณหายเลยครับ จากสมมุติเราเอาเข้าไป 17-18 โวลต์ 12 โวลต์ 15 โวลต์ก็ตามแต่ ออกหรือ 3 โวลต์อย่างเงี้ย เต็มที่ 5 โวลต์อย่างเงี้ยครับ แล้วไปจ่ายให้กับ power 3 ตัวเงี้ย หนักเลยครับทีนี้ กระแสหาย ความถี่หาย แรงดันหาย หายเละเทะไปหมดนะครับ สุดท้ายก็เลยจะต้องมีตัวมาแก้นะครับ จะเรียกว่าแก้ปัญหาปลายเหตุก็ได้ครับ เพราะว่า DSP เวลามันเอาออกมา มันความถี่มันไม่สูงนะครับ จะบอกความถี่ไม่สูงไม่ได้ แรงดันมันไม่ได้สูงแบบ 10 โวลต์ 15 โวลต์นะครับ มันออกมา 5 โวลต์ 3 โวลต์นะครับ ถ้างานจีนบ้านเราหลักพันอย่างเงี้ย 7,000 6,000 แม่งออกมา 2 โวลต์ครึ่ง 2.5 2.7 แล้วไฟตกปุ๊บเหลือ 1 กว่า ซึ่ง มันไม่ดีครับ กระแสมันความถี่มันมาไม่เต็มนะครับ แล้วบางคนบอกว่าทำไมเราไม่ใช้ line driver ที่มีขายครับ line สัญญาณเอาออกครับ แต่ความถี่หายครับ เคยจับกันบ้างไหมนะครับ เพราะงั้นผม firm ให้นะตัวเนี้ย ถ้าเป็นของ InNER แท้ๆนะครับ ความถี่ in เท่าไหร่ out ออกเท่านั้นนะครับ พร้อมกับสัญญาณที่ boost นะครับ ออกด้วยนะครับ สัญญาณแรงคงที่เหมือนเดิมนะครับ กราฟนิ่งเหมือนเดิมนะครับ หลังจากก่อนที่เราจะเข้า DSP ซะอีกนะครับ เพราะงั้นจบแน่นะครับ ตัวนี้คือข้อดี รถที่เหมาะกับมันนะครับ รถเล็กๆก็ใช้ได้ครับ แต่ถ้าแบบแอม2ตัว3ตัว ผมว่าเรายังพอไหวในการจูนครับ แต่ถ้าแอมประเภทแบบ4ตัวบวกแล้วเนี่ย3ตัว4ตัวขึ้น5ตัว6ตัว7ตัวเนี่ยลำบากแล้วนะครับ เพราะงั้นผมแนะนำว่า ใช้นะครับ ใช้เหมาะกับพวกนี้นะครับ ชดเชยแรงดันที่มัน drop ไป เวลา กระแสเรา เครื่องเราครับ ไดชาร์จแล้วมัน drop ปั้งลงมาด้วยเนี่ย กระแสก็ drop อยู่แล้ว เพราะงั้นแรงดันก็ต้องลดตามครับ เพราะงั้นไอ้พวกนี้มันจะไปชดเชยอยู่ครับ จะไม่ drop นะครับ มันจะคงที่อยู่งั้น มันจะเกิดการจูนเสียง ถ้าเป็นรถแข่งมันจะไม่แกว่งครับ สับไปสับมานะครับ ถ้าคนเคยเล่นรถ SQ นะครับ เขาจะวัดนะแรงดันที่ติดเครื่องเท่าไหร่นะครับ เขาวัดกันตรงนั้น ถ้าคุณจูนตอนดับเครื่องก็วัดแรงดันตอนนั้นนะครับ ดับเครื่องนะครับ แต่การดับเครื่องรู้ๆอยู่ครับว่า กระแสไม่พอแรงดันต่ำ ทำให้ power กำลังลดนะครับ เสียงไม่อิ่ม นะครับ แต่พอติดเครื่อง ก็ลำบากไฟไม่พอ เวลาจูนเยอะแรงดันตกอะไรแบบนี้ครับ มันจะเกิดปัญหาตรงนี้ ถ้าใช้ BLC จบครับ นะครับ รู้เรื่องนะ โอเคนะครับ ถ้าใครไม่ทัน ถามผมอีกรอบได้นะครับ โอเคนะ เพราะงั้น แนะนำนะครับว่าถ้า ระบบคุณความถี่คุณดีอยู่แล้ว ผมไม่แนะนำให้จูนที่ตัว BLC นะครับ ผมแนะนำว่าให้จูนที่ pre ไปก่อน ถ้า pre ดีแล้วค่อยส่งสัญญาณมาที่ BLC เพื่อ boost สัญญาณต่อนะครับ แนะนำอย่างนั้นนะครับ ชดเชยมากน้อยสุดแท้แต่ไม่แนะนำให้จูน cut ที่ตัวมันเลยนะครับ ถ้าคุณไม่มีเครื่องมือพอเดี๋ยวลำบากนะครับ ว่า boost เกินสัญญาณเกิน boost cut boost ไหลหรืออะไรแบบนี้ครับ มันเดี๋ยวเสียงมันจะหนักไปกันใหญ่นะครับ โอเคนะ โอเคนะครับ ต่อมา มีคนถามมาเยอะนะครับ ที่ผมไลฟ์ไปเมื่อหลายวันก่อนเรื่อง Isolator เนี่ยมันทำงานยังไงนะครับ วันนี้ผมก็เลยโพสต์ของ Stinger นะครับ ที่ผมเคยใช้เมื่อหลายปีก่อน ผมจะทำเข้าใจหลักการทำงานนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวเราจะดู คลิปไปแบบพร้อมๆกันเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเป็นจอใหญ่แล้วกันนะ ครับ ดูนะ เอาเริ่มแรกนะครับนะครับ เป็นของตัวนี้นะครับ ตัวนี้หลักหมื่นนะ ผมบอกก่อนนะครับ ตัวนี้แหละที่เราน่าสนใจนะครับ Isolator มีหน้าที่อะไรครับอย่างแรกครับ มันจะมีอย่างนี้สอง choice ใช่ไหม3ช่อง ช่องแรกจะมาจากพวกไดชาร์จ ยิงเข้ามาปั้ง อย่างเขาตัวอย่างอันนี้คือเขาจะมีชุดเครื่องเสียงของเขาลูกหนึ่ง ตัวนี้อยู่ลูกหนึ่งนะครับ แล้วตัวนี้ใช้กับไฟรถนะครับ ตัวนี้ใช้กับเครื่องเสียงนะ เวลา แบตเตอรี่หมดนะครับ มันจะทำการชาร์จ auto นะครับ อย่างเงี้ย เครื่องเสียงใช้ใช่ไหม หมดปุ๊บ มันไอตัวเนี้ยจะสั่งให้การชาร์จเข้าครับ ชาร์จตัวนี้ ตัวนี้ชาร์จตัวนี้ สรุปก่อนนะ ต่อให้แบตเตอรี่คุณตัวนี้ 30 แอมป์ ตัวนี้ 200 แอมป์ มันก็ไม่สนนะครับ มันสนที่ว่าถ้ามันชาร์จเต็ม มันดีแน่ บางคนบอกว่าก็ใช้ชุดไดโอดคั่นก็ได้ ผมบอกงี้ครับ ชุดไดโอดคั่น อย่าลืมครับ แรงดันไฟมันตกนะครับ พวกนี้ทำมาเฉพาะตกเต็มที่สมมุติว่าไฟคุณชาร์จมา 14.2 นะครับ ตัวนี้อาจจะเหลือแค่ นะครับ ตัวนี้อาจจะเหลือแค่ประมาณ 13.6 นะครับ ถ้าเป็นใช้ไดโอดคั่นแบบธรรมดานะ อาจจะเหลือ 13.6 อย่างเงี้ย ปัญหาไหม แต่พวกนี้ถ้าสมมุติว่าคุณ อินเข้ามา 14.2 มันจะตกไปแค่ 14 สมมุติ 14.2 โวลต์นะครับ มันจะเหลือแค่ 14.17 หายไป 0.3 ผมว่ารับได้นะ ผมบอกเลยว่าโอเคครับ 0.3 นี่ผมว่าผมไม่ซีเรียสกับมันนะ โอเคนะครับ เห็นไหม แล้วเราก็จะไปดูหลักการทำงานต่อไปของมันนะครับ ตัวนี้จะเป็น solenoid นะครับ แม่งเรียกยากชิบหาย นะครับ เอาเรียกง่ายๆครับ รีเลย์ครับ ตัวนี้จะเป็นไอตัวเล็กๆในการสับไฟนะครับ ตัวนี้มันคือเป็นการโยงเข้าหากันนะครับ เอาไดชาร์จลูกหนึ่งชาร์จพ่วงไว้ครับ ถ้าสมมติไฟบดลูกนี้มันจะสับสวิตช์ปั้งมานะครับ แล้วมันก็เลยทำให้ชาร์จเข้าลูกนี้นะครับ มองตาม นะครับ แต่ข้อแม้ของตัวเนี้ยปัญหามันคือมันจะเป็นจะต้องใส่แบตเตอรี่ซีรีส์เดียวกันเท่านั้น วันเดียวกันผลิตนะล็อตเดียวกันนะครับ มันจะไม่เหมือนกับไอตัว ISO ที่ สามารถตัวนี้ 30 แอมป์ได้ ตัวนี้ 70 แอมป์ได้ ตัวนี้แบตน้ำ ตัวนี้แบตแห้ง ตัวนี้แบตแห้ง ตัวนี้แบตลิเธียม มันแยกอย่างนั้นไม่ได้นะครับ เพราะงั้นอย่างเงี้ยเห็นนะมันจะเป็นการถ่ายกำลังมาที่ลูกนี้ แล้วก็เราได้ชาร์จเข้า นะครับ ให้พอ หลักการทำงานแบบนี้ครับ สมมุติตัวนี้มันลดลงมาใช่ไหมเหลือครึ่งหนึ่งปึ้ง ตัวนี้พอรับครึ่งหนึ่งเสร็จปุ๊บ ไอตัวนี้เช็คให้ไดชาร์จไหลเข้า กระแสไปไหลกลับนะครับ เริ่มชาร์จ ลำบากลำบนนะ ผมพูดตรงว่าตัวนี้ผมเคยใช้แล้ว ไม่ work อะ ต่อตรงกันได้นะ พอมันเต็มปุ๊บมันก็จะสับตัด ไหม รีเลย์ก็จะดีดออกนะครับ แล้วก็เครื่องเสียงก็ใช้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 หมดปุ๊บมันก็จะไหลกลับเข้านะครับ แต่รถพวกนี้เห็นไหม อย่างพวกนี้นะครับ ถ้าเป็นไดโอด เอางี้ isolator นะครับ ถ้าตัวนี้ใช้ตัวนี้ หมดปุ๊บ มันก็สั่งชาร์จแค่ลูกเดียว ถ้าตัวนี้เต็มอยู่ก็ไม่ต้องไปชาร์จมันนะครับ ถ้าหมดพร้อมกันก็ชาร์จพร้อมกันนะครับ โอเคไหม ชุดพวก ISO ดีครับ แต่แม่งแพงมากนะครับ เห็นไหม นะเต็มแล้วเห็นไหมก็สั่งตัดนะครับ ดีป่ะ โอเคนะ อย่างเงี้ยแบตหมดปุ๊บ มันก็สั่งชาร์จลูกเดียวได้นะครับ แต่นะครับอย่างนี้เขาบอกข้อแม้นะครับ คือมันไม่สามารถไหลหากัน2ลูกได้นะครับ ลูกใครลูกมันแยกชาร์จไปเลยนะครับ จบนะ ดีดีครับผมบอกเลยว่าดีครับ โอเคเลยครับ ไม่สามารถให้กระแสมันไหลหากันได้นะครับ เพราะงั้นข้อเสียก็มีครับ ถ้าสมมติระบบชุดคุณใหญ่มากๆนะครับ คุณจำเป็นจะต้องขนานฝั่งนี้ หรือจะต้องใช้อีกตัวหนึ่งครับ เพื่อไปเพิ่มอีกตัวหนึ่งเพื่อในการดึงกระแสไฟไปเลี้ยงแยกนะครับ นะครับ โอเคนะ เนี่ยครับ ไอตัวเล็กเนี่ยครับ นี่คือปัญหา คือถ้าเป็น รีเลย์สับอะครับ มันจำเป็นจะต้องหาพวกกระแสเท่ากัน แรงดันเท่ากัน อะไรทุกอย่างเท่ากัน เพื่อใช้มัน เวลาแบตตัวลูกนี้หมดมันก็จะไหลไปหาแบตอีกลูกนึง ผมเลยว่าไอ้ตัวเนี้ยถ้าไม่ใช้ก็ไม่ค่อยเดือดร้อนอ่ะ ผมไม่ค่อยซีเรียสกับมันนะครับ แต่ผมชอบตัวนี้นะครับ แต่ตัวนี้แหละ ปัญหาคือราคาแพงมากครับ เพราะผมเคยใช้ตัวนั้นก็หมื่นกว่า เกือบหมื่นกว่า ตอนนั้นหลายปีแล้วครับ แต่ตอนนี้หาไม่ได้แล้วครับ ไม่มีแต่ของจีนแดงอ่ะ ของก๊อปอ่ะ นะครับ โอเคนะ อย่างนี้หลักการต่อก็คืออย่างเงี้ยครับ มันจะเป็นขั้วลบนะครับ ตัวนี้ขั้วบวก ตัวนี้จะเป็นไฟของหาแบตเตอรี่2ลูกนะครับ ไอตัวขั้วสีทองทองเนี่ย นะฮะ เห็นนะไปหาขั้วบวกของ2ลูกนะครับ อย่างนี้ก็มาหาพวกไดชาร์จ วิ่งมาหาจุดนี้นะครับ ตัวนี้ก็แบตบวก ตัวนี้ก็แบตบวก มันจะเป็นการแยกกันนะครับ และมันจะเป็น heat sink แยกนะครับ มาไม่ทัน <laughs> โอเคนะครับ แล้วผมจะบอกก่อนว่า InNER มีขายนะครับผม เป็นของเครื่องจักรเมืองนอกนะครับ ที่เป็นตัวเดียวกับเบเกอร์ที่ผมนำเข้ามานะครับ มันมีอย่างนี้ครับ มันมี กำลังแอมป์อยู่3รุ่นนะครับ มี130มีตัว ถ้าจำไม่ผิดมี80แล้วก็มีรู้สึกจะ40หรือ60เนี่ยแหละครับ จะมีอยู่3รุ่น ผมแนะนำอย่างนี้ครับ ให้ใช้รุ่นที่แอมป์เยอะไว้ก่อนเป็นต่อครับ นะครับ คือถ้าสมมุติว่าแอมป์เยอะสมมุติคุณใช้รุ่น 130 แอมป์ แล้วนะครับ ย้ำแล้วนะ ถ้าคุณจะมีคำถามตามมานะว่าพี่ผมใช้แบตเตอรี่ 30 แอมป์ได้ไหม 5 แอมป์ได้ไหม ไม่เดือดร้อนนะครับ ผมย้ำว่าไม่เดือดร้อนนะ คุณจะใช้เท่าไหร่เรื่องของคุณครับ คุณจะใช้แบตต่างชนิดกัน ก็ไม่เดือดร้อนนะครับ ไม่เดือดร้อนนะครับ ราคาร้องไห้ เดี๋ยวฟังราคาครับ เดี๋ยวหลัง เดี๋ยวผมพูดจบแล้วเดี๋ยวพี่รอฟังราคานะครับ โอเคนะ ต่อมานะ ขอกินน้ำแป๊บ นะครับ ต่อมา ผมแนะนำว่าถ้าสมมุติว่าบางคนบอกว่าเอ้ยพี่ผมใช้แบตไซส์200อ่ะทำไง คุณเอาไปต่อขนานกัน2ตัวแล้วต่อขนานกันนะครับ ขนานปุ๊บแอมเพิ่มนะครับ เพราะงั้นมันจะชาร์จได้แน่นอน นะครับ ถ้ามันออกแล้วมันจะเกินนะครับ ไอ้พวกเนี้ย มันจะเริ่มร้อนต่อเมื่อกระแสมันเกินนะครับ เพราะงั้นเราจะไม่ให้มันทำงานหนักจนถึงมันแบบมันทำงานเต็ม peak อยู่130 แอมป์อะ สมมุติว่าคุณรู้ละว่าแบตเตอรี่คุณ200 แอมป์ใช่ไหมคุณก็ซื้อ2ตัวเด็กแล้วไปต่อคอม ก็ชาร์จแบต200ได้แล้วครับ จะชาร์จได้ถึง260 แอมป์โดยที่ไม่ร่วงนะครับ กระแสไม่ drop นะฮะ ใช้ได้ปกติเลยนะครับ รุ่นที่ผมมีผมทำ heat มันเป็น heat sink ข้างในตัวให้หมดแล้วครับ ปกติย้ำว่าของมือสองนะ เหมือนกับตัวเบเกอร์นะครับ เพราะมันออกมาจากที่เดียวกันเลยนะครับ นะฮะ มันเหมาะกับรถอะไรบ้างครับ ทุกรุ่นที่ติดเครื่องเสียงและนะครับ ย้ำและนะ กระแสไม่เท่ากัน ปีที่ผลิตไดไม่ใช่ ปีที่ผลิตแบตเตอรี่ หรือแบตเตอรี่คนละล็อต หรือแบตเตอรี่ต่อให้ล็อตเดียวกันก็ตาม มันถ้าเราอยากให้กระแสมันชาร์จพร้อมกัน2ลูก หรือบางคนบอกว่า เอ้ย อยากให้ลูกนึงแยกกับเครื่องเสียงรถไปเลย อีกตัวนึงแยกเครื่องเสียงบ้าน และใช้ไดลูกเดียวกันนะครับ ถ้าเป็นแบบนั้นนะ ถ้าเรามองภาพตามนะ ครับ เดี๋ยวผมจะเขียนให้ดูนะ นะครับ ถ้าคนบอกว่า เอ้ย พี่ผมทำอย่างนี้ก็ได้นี่นะ แบบให้แบบออกมาจากตูดได สมมุติว่าเรามีแบตเตอรี่2ลูกนะครับ แบตลูก1แบต2นะครับ แบต1นะครับ แบต1กับแบต2นะ ไดชาร์จนะครับ ไดผมตีเรื่องกองว่าไดนะครับ เราบางคนบอกว่าอย่างนี้เราก็ไม่ต้องวายหาขั้วบวกกับขั้วนี้สินะครับ สมมุติอันนี้เป็นแบตรถนะครับ อันนี้เครื่องเสียง นะครับ รถกับเครื่องเสียงเราบอกเราก็ไม่ต้องวายสิครับตรงนี้ลงกาวไปลบก็ลงกาวนะครับ แล้วก็วายหาแบตลูกนี้ไปหาขั้วบวก ของตูดไดตัวนี้ไปหาของตูดไดตัวเส้นตัวนี้ไม่มี แล้วมันพันกันไหมอะครับไอ้ตรงนี้กับตรงเนี้ยแม่งก็เป็นกระจุกอยู่ที่ตูดไดอยู่ดียังไงแบตเตอรี่กระแสก็ไหลหากันอยู่ดีอะครับ ถ้ามันต่างกันนะครับเพราะงั้นแล้วถ้าถามว่าถ้ากระแสตัวเดียวกันเหมือนกันพันได้ครับแต่ถ้ากระแสต่างกันกำลังแอมป์ต่างกัน ไม่เหมาะนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ตัว นี้แหละ คือเป็นตัวเข้ามาจัดการว่าสมมุติแบตเตอรี่ของตัวนี้สมมุตินะแบตมอไซค์ครับ5แอมป์ไอ้ตัวเนี้ย100แอมป์ ไม่มีปัญหาครับมันต่างชาร์จถ้าแบตเตอรี่คุณลดลงเมื่อไหร่มันเช็คเจอปุ๊บมันชาร์จตัวนี้เช็คเจอปุ๊บมันชาร์จเพราะงั้น คุณจะหมดปัญหาในเรื่องของรถที่บอกว่ากลัว แบตเตอรี่จะหมดถ้าท่านไหนกลัวนะย้ำครับถ้าท่านไหนกลัวแบตรถหมด คุณก็ใส่แบบตัวนี้ครับก็ใช้กับรถไปเลยตัวนี้ก็ยิงมาหาเครื่องเสียงก็ใช้ตัวเดียวกันไปเลยนะครับ เป็นอันจบนะครับ โอเคนะ ข้อสำคัญนะครับข้อสำคัญที่ตามมาคือผมจะบอกราคาแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ Isolator 130 แอมป์ที่ผมมีราคาแค่ 2,000 กว่าบาทนะครับ 2,000 กว่าบาทจะฟังไม่ผิดนะครับ 2,000 กว่าบาทนะครับ ไม่เสียแน่นอนใหม่กิฟสวยครับแต่แค่ว่ามันอาจจะไม่ได้แบบใหม่เหมือนของมือหนึ่งครับมันจะต้องมีรอยแบบถลอกรอยแกะผมพูดอย่างนี้ดีกว่าแล้วรอยขันน็อตออกมาแค่นั้นครับ 2,000 กว่าบาท คุ้มครับเพราะตะกี้ที่ผมให้ดูในเว็บนะครับแค่ 80 แอมป์เองนะครับเพราะเขาใช้กับแบตเตอรี่เขาคือ Stinger ตัวไซส์75 SPV 70อะครับตัวมันจะ 70 แอมป์เพราะงั้นเขาทำมา 80 พอดีแล้วแต่เราครับใช้ไซส์100แบต150 120 200แล้วที่สำคัญคือแบตแม่งเสือกต่างชนิดกันด้วยไงเดี๋ยวลิเธียมบ้างเดี๋ยว คาปาบ้างเดี๋ยวแบตน้ำบ้างเดี๋ยวแบตแห้งบ้างเดี๋ยวเจลบ้าง แบตตะกั่วเงินบ้างคือแบตบ้านเราแม่งควรใช้เยอะแยะครับเพราะงั้นถ้าคุณใช้แบตต่างชนิดกันใช้ได้ครับแนะนำว่าใช้ได้ครับแต่เน้นย้ำนะครับว่าผมขอเก็บเงินก่อนนะผมจะส่งให้ภายในอีก2อาทิตย์นะครับ ของมีมาก็ไม่เยอะนะครับผมรู้สึกจะมีแค่เท่าไหร่เองร้อยในร้อยในหน่อยที่ผมคุยกับอาเมื่อเช้าครับเขาบอกว่าเขาดูจากบิลที่ผมไปจ่ายแล้วอะ รู้สึกจะมาแค่ร้อยหน่อยๆนะครับตู้นี้ของมาเยอะนะครับจะไปเปิดได้ก็คือ นะครับ นะครับ ก็ประมาณต้นเดือนนะครับถ้าเร็วสุดก็น่าจะอาทิตย์หน้าครับ แต่ตอนนี้ผมมีของเล่นอยู่10ตัวนะครับแต่อยู่ที่บ้านที่กรุงเทพนะครับบ้านอาผมที่กรุงเทพถ้าท่านกลับไปเร็วนะครับเพราะตอนนี้ท่านกลับใต้อยู่นะครับถ้าได้ ก็ส่งได้ครับ ผม firm ให้อย่างช้าก็คือต้นเดือนหน้านะครับเอาตีกันเกินก็ไม่เกินวันที่5ไม่เกินเนี้ย นะครับแต่ถ้ากลับเร็วก็ได้ก่อนนะครับเพราะงั้นถ้าท่านไหนอยากได้ผม firm ให้เลยนะว่า ใช้แล้วดี นะครับ นะครับมีคำถามอะไรไหมเอ่ยงงตรงไหนบ้างไหมครับในเรื่องของ BLC แล้วก็ Isolator ผมไม่แนะนำให้ใช้ รีเลย์เป็น นะครับในตัวสับนะเพราะว่าปัญหาที่เจอเลยก็คือไงกระแสไฟก็ไหลผ่านอยู่ครับรอแบตลูกนี้หมดพอ drop ปุ๊บให้มันหมดแล้วก็ปล่อยให้กระแสไหลผ่านครับมันจะเกิดการ spark ที่รุนแรงนะตัวมันเองต่อให้ตัวเองมันเองทนได้ครับแต่นานๆไปแม่งไม่ work นะครับ เพราะงั้นเขาออกแบบมาให้เฉพาะกับตัวอย่างพวก Stinger ออกแบบมาเข้ากับแบตเตอรี่ตัวเขาเองคือ Stinger นะครับ เขาไม่ได้ออกแบบมาเพื่อแบบอื่นๆนะฮะเพราะงั้นแปลว่าเขาไม่ได้ว่าของเขาไม่ดีนะครับเพราะงั้นเขาออกแบบมาเพื่อใช้กับของเขานะครับ โอเคนะครับ มีคำถามไหมครับ ถ้าท่านไหนงงถามได้เลยนะ ราคาร้องไห้เลยใช่ไหมเป็นไงพี่ฟัง ราคาแล้วโอเคไหม2,000 กว่าบาทโอเคนะ ครับผมย้ำราคาให้อีกทีนะครับว่าBLC นะครับถ้าไม่ใช่ของ InNER ที่เป็นเกรดรองของ InNER ครับเข้า2ออก2อยู่ 2,800 นะครับ เข้า3ออก3อยู่ 3,500 นะครับ คร่าวๆนะประมาณนี้ครับผมจำไม่ได้ว่า rate มันจะเพิ่มอีกนิดหน่อยอะครับอันนี้มันเป็นค่ามันยังไม่รวมแบบภาษีนะ แต่ว่าตอนถ้าของ InNER ผมเช็คเสร็จแล้วครับตัว2ออก2อยู่ 4,500 ตัว3ออก3อยู่ 5,500 แพงถูกแพงกว่ากัน 1,000 แต่อะไหล่คนละตัวนะครับอยากได้ตัวไหนก็แจ้งมาได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้น ก่อนว่า เหมาะย้ำอีกครั้งเหมาะกับรถที่จูนยากๆระบบใหญ่ๆจูนความถี่หลายๆความถี่ครับโดยใช้แอมหลายตัวแม่งลำบากนะครับเพราะงั้นถ้าคุณจูนง่ายๆมีแบบปีจูนจบแล้วแล้วอยากคัดสัญญาณแยกหรืออะไรแบบนี้หรือ boost สัญญาณแยกของใครของมันอ่ะ ใช้ตัวนี้ครับ boost แยกครับคุณจะปรับ drop สูงต่ำของเสียงได้เลยเพราะบางคนบอกว่ากลางแหลมมันไปด้วยกันนะครับแต่บางตัวคือแหลมบางตัวคือความไวมันจัดมากครับมันทำให้แหลมมันนำโด่งเวลาพวกรถแข่งเวลาแหลมมันนำโด่งเนี่ยปัญหาที่ตามมาคือการฟังมันอาจจะไม่แบบไม่ smooth ไม่เนียนอะไรแบบนี้นะ เพราะงั้นเอาตัวเนี้ยไปปรับลดนะครับไปปรับลดสัญญาณเสียงให้มันกลมกล่อมพอดีพอดีกันให้มันตามๆไปเสมอๆกันนะครับ โอเคนะครับผมสนใจก็กิ้งก้างมานะครับ ติดขัดยังไงก็โทรมาคุยนะครับผมราคาจับต้องมาก นะคือมันถูกแล้วไงพี่ผมพูดตรงๆนะชุดนี้ผมได้นะครับ Isolator กำไรได้ตัวละ300นะครับผมพูดตรงๆนะครับผมได้300นะครับ ได้แค่นั้นจริงๆคือไม่รู้คือ มันถูกให้ถูกแล้วอะแต่แม่งมีเข้ามาหลายตัวทั้งแบบแอมน้อยๆแต่ผมว่าแม่งไม่เหมาะกับรถเครื่องเสียงบ้านเราเดี๋ยวเราก็จะเพิ่มแอมเพิ่มกำลังไดชาร์จขึ้นเพิ่ม อะไรอะ เพิ่ม เขาเรียกว่าไงดีนะ เพิ่มแบบกำลังแอมป์แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นอะไรแบบเนี้ย ลำบากลำบนนะครับ เพราะงั้นเอาตัวใหญ่ไปเถอะ ตัวเล็กก็ถูกกว่าครับ แต่มันนิดหน่อยอะหลักร้อยอะ300 400เดือดร้อนเรื่องตังค์ไหมอะถ้าไม่เดือดร้อนเรื่องตังค์ตัวใหญ่ไปก่อนครับ คุ้มกว่านะครับ นะครับผม โอเคนะ ติดขัดโทรมานะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย